สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่กับร้านร้านอะไรเนี่ย เฮ้ยร้านอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ส้มปั่น
ร้านเฮ้ย
โอ้
ร้านเฮ้ย
ร้านเฮ้ยส้มปั่นนะฮะวันนี้นะครับมาอยู่กับร้านเฮ้ยส้มปั่นนะฮะ
อ่า ร้านเฮ้ยเลยเฮ้ย
บริหารงานโดยพี่อะไรนะครับ อ๋อเป็น
คุณแจ็ค
ฮะ
แจ็คแจ็คแจ็คลมเก่าครับ
แจ็ค แจ็คนี่เป็นลูกน้องภรรยาจริงอ่ะ
ครับ
จับไมค์เลยพี่
ลูกน้องคุณโอครับ
อ๋อโอ้
ลูกน้องคุณโอครับ โอเป็นเจ้าของกิจการครับผม
อ่านะครับ
มารับจ้าง
จะมีน้ำส้มนะน้ำ
น้ำส้มปั่นนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับจะนำไป
ออกลงทาน
ออกงานหรือลงทานเนี่ยนะติดต่อได้เลยนะครับร้านนี้นะ
งานบุญงานแต่งนะครับ
เฮ้ยส้มปั่นนะนะครับควบคุมอยู่เขตนี้หมดเลยนะครับลมเก่าลมสักนะฮะจำหน่ายอยู่ตลอดนะครับ
ราคา
กับร้านเฮ้ยส้มปั่นนะฮะสาขาอยู่ที่ลมเก่านะครับบ้านลมเก่าบ้านเรานี่นะอำเภอลมเก่าเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าเก้า สามเก้าศูนย์ สี่สองสองสองนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
สามเก้าศูนย์ สี่สอง
สามเก้าศูนย์
สี่สองสองสองนะครับ
สี่สองสองสองนะฮะร้านเฮ้ยส้มปั่นนะฮะจะเจอเจอกันทุกวัน
โทรมาได้เลยนะครับผม อังคารวันศุกร์นะครับผม
จะเจอกันทุกวันอังคารวันศุกร์นะฮะส่วนนะครับวัน อื่นๆเนี่ยจะมีสาขาที่เอาออกไปจำหน่ายนะครับอย่างเช่นร้านเอ่อ
ได้ครับ รัด
เห็ดนะครับร้านเห็ดนะครับเจ๊อ้อยนะครับก็จะเอา
ตามแกงเซี่ยวก็มี
น้ำเฮ้ยส้มปั่นของร้านเฮ้ยส้มปั่นนะฮะอันนี้ทำเองนะฮะทำเองมีเครื่องปั่นมีอะไรเองหมดเลยนะครับนะก็ขอฝากไว้นะฮะมาใช้บริการกันได้แล้วก็ร้าน ร้านค้าก็ดีหรือลูกค้าก็ดีนะฮะที่สนใจนะครับจะนำไปนะครับจัดลงทานสามารถติดต่อได้นะครับติดต่อได้นะฮะ
นะครับนะครับ นะครับ สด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 เลยครับสดสดเลยครับสดสดเลยครับสดสดเลยครับ
นะครับร้านเฮ้ยส้มปั่นนะฮะนะครับพร้อมบริการนะครับนะ
สดเลยครับนะครับนะครับ
ก็จะมีเป็นถังๆนะครับถังบริการแล้วถ้าไม่หมดนี้ก็ เอา
เอาแจกครับแจกแจก
แจกเลยใช่ไหมนะครับ <laughs> จะมีน้ำอัดลมมีเครื่องดื่มอะไรจำหน่ายนะฮะแต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีน้ำเปล่านะฮะน้ำเปล่าก็มีนะครับ
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีแอลกอฮอล์จำหน่ายครับ
น้ำอัดลมก็มีนะอันนี้เสริมนะฮะแต่หลักๆคือขายเฉพาะน้ำส้ม
น้ำส้มน้ำส้มปั่น
น้ำส้มเราก็รวยอยู่แล้วนะครับนะ
อย่าลืมโทรมาครับ
ร้านเฮ้ยส้มปั่นนะฮะ
อย่าลืมติดต่อมานะ
ฝากไว้นะครับนะฮะเบอร์โทรอีกรอบครับ
ศูนย์เก้าเก้า สามเก้าศูนย์ สี่สองสองสองนะครับ
อ่ามีอะไรจะฝากไหมครับ
อ๋อฝากว่าเพิ่มค่าแรงให้ผมหน่อยก็ได้นะครับ
มีเพจมีอะไรไหม อ๋อฝากถึงคุณอะไรนะ
คุณโอครับคุณโอ
ภรรยาชื่ออะไร ฮะคุณโอ คุณโอร้านเฮ้ยส้มปั่นนะฝากมานะครับเพิ่มค่าแรงให้สามีด้วยนะค่าเบียร์ไม่พอแล้วนะ
อ่าไม่พอครับวันละ
นะครับ ฝากไว้นะ
ไม่พอ
แล้วพบกันนะครับ